ครับตอนนี้ก็ดำเนินการต่อ กำลังพี่นันตยันกำลังเอาไม้มาแล้วเนาะ เอาไม้มาแล้วเพื่อจะ ทำโครงหลังคาและทำกรงกั้นห้อง บ้านน้องเหมียว บ้านน้องเหมียว ทำบ้านน้องเหมียวเพื่อจะให้น้องเหมียวได้อยู่เป็นสัดเป็นส่วน เป็นโซนโซนไปเนาะ เหมียวนอนหลับสบายเลยหลับกันสบาย หลับกันสบายแพนด้าไม่ใช่แพนด้าอะไรนะนกเขาแมว นกเขาแมวหลับอยู่นี่ ทองเล็กนกเขาแมวนี่หนึ่งเขาแมว แพนด้าไม่ใช่แพนด้าเพนกวินเพนกวิน เพนกวินเพนกวินนะเพนกวิน ครับตอนนี้ก็ ไม้มาแล้วกำลังขนไม้ลงมานะ ขนไม้มาเพื่อจะ กั้นห้อง ขึ้นโครงหลังคาขึ้นโครงหลังคา แล้วก็กั้นตะข่ายกั้น มุ้งลวด นะตอนนี้ก็ ดำเนินการต่อเนื่องไป คงอีกสัก 2-3 วันแล้วเนาะ <laughs> อันนี้กำลังไม้กำลังได้มาอยู่ ถ้าเสร็จแล้วก็นี่ก็จะมีพื้นที่เพิ่มมาอีก4 ห้องพร้อมมุ้งลวด มุ้งลวด ก็ถ้าเป็นบ้านคนก็เป็นมุ้งลวดเหล็กดัดพร้อมแต่ไม่มีแอร์แค่นั้นเอง เป็นห้องธรรมดามุ้งลวดเหล็กดัด <laughs> ไม่มีแอร์ ไม่มีแอร์เนาะมีเมียนอนมุ้งลวดเหล็กดัดลูกเด้อ นอนบ้านนอนบ้านห้องมุ้งลวดเหล็กดัด4 ห้องนอน4 ห้องนอน4 ห้องน้ำ ห้องครัวรวมกันเนาะลูกนะห้องครัวรวมกันเนาะ4 ห้องนอน4 ห้องน้ำมุ้งลวดเหล็กดัดไม่มีแอร์ครับพัดลมเอาใช้พัดลมธรรมชาติ ถ้าพัดลมไฟฟ้าก็เดี๋ยวไม่มีตังค์จ่ายค่าไฟ <laughs> เพนกวินเพนกวินเอามาเดินเล่นอันนี้แม่เพนกวิน แม่เพนกวิน แผลหายแห้งดีแล้วเนาะ แม่เพนกวินหางงอ แม่เพนกวินหางงอดูดิ <laughs> หางงอหางงอนี้อันตรายอย่างนี้ ถ้าไปขึ้นไปเกี่ยวเชือกเกี่ยวตะข่ายนี่ ติดอยู่นั่นเลยออกไม่ได้เลยเนี่ยเขาหางเขางอพอดีหางงอล็อก <laughs> ล็อกกับตะข่ายไว้ล็อกตะข่ายพอดีเลย จับก็ไม่ได้เหรอไม่ให้จับหาง ไม่ให้จับหางห่วงแล้วนี่ ห่วงหางเหรอ ห่วงหาง อะไรลูก อ้อยเสียงน่ารักเลย นี่ทำไมเหมือนกันนะนี่ ปูเลยโอ้ย ปูจำไม่ได้เลย เมื่อกี้หลวงปู่ว่านี่เป็นนั่นไม่ใช่นี่ อันนี้มากับ อันนี้ <laughs> สองสี สองสี สองสีดำขาวนี่มาจากแพนด้า ไม่ใช่ มากับสามสีสมุกเด่น แล้วน้องนี่มาจากทางไหนนี่ เอ๊ะ นี่มาจากทางไหนลืมไป จำไม่ได้เลย ลายเหมียวจำไม่ได้เลย ไม่รู้ว่าลูกใครเป็นลูกใคร <laughs> ไม่ได้ จำไม่ดี ความจำไม่ดีแล้ว จำเบลอไปแล้วนะ อันนี้หนุ่มหล่อดำขาวอยู่นี่ครับ หนุ่มหล่อดำขาวอยู่นี่ <laughs> หนุ่มหล่อดำขาวอยู่นี่ครับ หิวข้าว เอ้ย อ้อนหิวข้าว <laughs> อ้อนเกลี่ย เอาเท้ามาเขี่ยขาหลวงปู่ เก็บ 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 เอามือหน้ามาเขี่ยเท้าหลวงปู่ ว่าหิวข้าว หิวข้าว เอาข้าวให้กิน เอาอาหารให้กิน เงียบเลย กินอาหารใหญ่เลย รู้จักอันนี้ เรียก รู้จักบอกด้วยว่าหิวข้าวแล้ว ปู่หนูหิวข้าว เอาข้าวให้กิน เอาอาหารให้กิน กินแล้ว จุ๊บ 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 ครับ ก็ขอนำภาพบรรยากาศยามเย็นนี้ให้กับคนทุกท่านได้รับดูรับชมไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่ได้รับดูรับชมรับทราบเรื่องราวต่างๆ ความเป็นอยู่ของน้องเหมียวเด็กวัดโป่งชัย และก็กำลังจะปรับสร้างทำห้องให้กับน้องเหมียวได้อยู่อย่างปลอดภัยเพิ่มขึ้นมาอีกสี่ห้อง เป็นสี่ห้องนอน สี่ห้องนอน สี่ห้องน้ำ <laughs> มุ้งลวดเหล็กดัดพร้อมนะครับ ก็เดี๋ยวอีกไม่นานก็คงจะเสร็จแล้ว ตอนนี้พี่นาทยานกำลังจะขนไม้เข้ามาอยู่ ครับ ก็ขอยุติคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลาย จงเป็นพลปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่าน พบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง เจ้า